มันมีด้วยเหรอคนที่แบบจะไม่จับโทรศัพท์หรือว่าจะยุ่งตลอดเวลา3ชั่วโมง4ชั่วโมงมาตอบทีหรือหนูก็ถามเขาตรงๆว่าเฮ้ยเรายังอยากที่จะคุยกันต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าเออยังอยากคุยยังคุยเหมือนเดิมคือคำพูดอะมันเป็นอีกแบบแต่การกระทำอะมันไม่ใช่อะคือเขาไม่ได้อินแล้วเขาก็ไม่ได้โฟกัสเราใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ อืม
เริ่มแรกคือเขาเข้าหาเราได้ดีอะค่ะแล้วพอมาสักระยะหนึ่งเหมือนไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่แบบมันเปลี่ยนไปแล้วอยู่ดีๆเขาก็เงียบหายไปประมาณ2 วันแล้วเขาก็บอกว่าเขามีความเครียดเออเขาเครียดเรื่องงานจัดการตัวเองแล้วก็มีการได้เจอกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งก่อนที่เขาจะบินไปจีนอย่างเงี้ยค่ะไปดูงานเขาก็จะหายไป3ชั่วโมงอ่านทีแล้วก็มาตอบทีอย่างเงี้ยค่ะก็มีความรู้สึกว่าเรานอยเนาะเรา
อืม อืม
fail อะไรเหมือนแบบเขาไม่ได้อินอะอันนี้คือคำถามที่อยากจะถามคุณชองว่าคือเขาไม่ได้อินแล้วเขาก็ไม่ได้โฟกัสเราใช่ไหมคะ
ไอ้ความสัมพันธ์นี้นี่มีเรื่องบนเตียงยัง
อือฮึ อามีแล้วค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ครับ
เหมือนมีความเริ่มรู้สึกเปลี่ยนก็คือตอนเขาไปจีนเราก็คิดว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอคนที่แบบจะไม่จับโทรศัพท์หรือว่าจะแบบจะยุ่งตลอดเวลา3ชั่วโมง4ชั่วโมงมาตอบทีหรือเพราะเขาเคยพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาเป็นคนที่นิ่งเฉยไม่พยายามไม่ค่อยอินอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อือฮึ อืม อืมเรารู้สึกว่าความรู้สึกช่วงไหนเขามากกว่าช่วงไหนมันเท่ากันช่วงไหนเรามากกว่าอธิบายเป็นแบบนี้ได้ไหม
ค่ะ ช่วงแรกๆหนูก็ยังไม่ค่อยอินกับเขาพอเวลาเขาทักมาหนูก็จะเว้นระยะในการที่จะตอบไม่ค่อยได้แบบโฟกัสการตอบเขา
โอเค อืมแล้วผ่านไปสักประมาณกี่วันกี่เดือนที่ความรู้สึกเรามันเท่ากันมีไหม
ไม่อะมันเหมือนแบบว่าเหมือนหนูมีความรู้สึกมากขึ้นแต่สำหรับเขาอะมันเหมือนมันลดลงหนูก็ถามเขาตรงๆว่าเฮ้ยเรายังอยากที่จะคุยกันต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่อะคุณบอกได้เลยนะอะไรแบบประมาณนี้เขาก็เหมือนแบบว่าเออยังอยากคุยยังคุยเหมือนเดิมยังคิดถึงเหมือนเดิมแต่คือคำพูดอะมันเป็นอีกแบบแต่การกระทำอะมันไม่ใช่อะค่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม เขาเคยพูดถึงสถานะที่มันจริงจังมากกว่านี้ไหม
เราไม่เคยพูดถึงสถานะกันน่ะค่ะ
ซึ่งแปลว่าณเวลานี้เราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่เขาอาจจะต้องการแค่นี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืมณจุดๆเนี้ยครับผมวิเคราะห์แค่ได้ว่าความรู้สึกของเขาตอนเนี้ยมันมีน้อยกว่าที่เรารู้สึกเราเป็นฝ่ายรู้สึกกับเขามากกว่าคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้กับเขามากกว่าแต่ตัวเขาเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้อยากเขยิบไปมากกว่านี้ด้วยความที่พฤติกรรมของเขามันดูไปในทางขาลงคนเราถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันจะเขยิบไปข้างหน้าครับการกระทำมันต้องตามไปด้วยสิ่งต่างๆอะครับมันต้องพัฒนาไปในทิศทางที่บวกมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นมีการกระทำที่บ่งบอกถึงความเป็นแฟนกันมากขึ้นเช่นโทรหากันเป็นประจำทุกครั้งที่ว่างอะสมมุตินะนี่ผมสมมุติเฉยๆนะครับไม่ต้องเป็นแบบนี้เสมอไปแต่ว่าพฤติกรรมมันต้องส่อไปทิศทางที่เป็นแฟนกันไปไหนมาไหนคอยอัปเดตกันมีเรื่องอะไรก็มาแชร์ให้กันฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
จากปกติเมื่อก่อนเจอกันเดือนละครั้ง พอคนจะเป็นแฟนกันน่ะมันจะเจอกันเดือนละครั้งมันก็ไม่ได้ละเราก็ต้องพยายามจัดเวลาเจอกันให้บ่อยขึ้น เช่นเป็นอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันได้มีการซ้อมเป็นแฟนกัน
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นแฟนกันจริงๆ แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้กับคุณแตงโมเนี่ยแทนที่ว่าทุกอย่างมันจะเข้าใกล้คำว่าแฟนไปเรื่อยๆทำไมพฤติกรรมต่างๆ มันดูไม่เข้าใกล้คำว่าแฟนมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาโอเคกับความสัมพันธ์ณจุดๆนี้ ที่ว่าแค่ว่าคุยๆกันไป ไม่ต้องผูกมัดอะไร เหมือน feel แฟนแต่ไม่ใช่แฟนก็ที่เรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน
อือฮึ
หรือเรียกว่า situationship นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราทำอะไรได้บ้างกับสถานการณ์นี้
ค่ะ
ผมไม่แนะนำให้รอเขาเพราะเราไม่จำเป็นต้องมานั่งรอใครชัดเจนกับเรา
ค่ะ
ถ้าทุกอย่างมันใช่มันควรชัดเจนเองโดยไม่ต้องบอกถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่อะครับให้เราเอาตัวเองออกมาจากจุดๆนี้
ต้องค่ะ
ไม่ว่าเขาจะใช้คำพูดหวานล้อมยังไงครับให้เราบอกเขาว่าเราไม่ใช่คนที่จะมาอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบนี้
ค่ะ
มันไม่ใช่ตัวเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมจะชัดเจน เรามาคุยเรื่องความชัดเจนกัน แล้วเมื่อนั้นถ้าฉันพร้อมถ้าฉันโอเค
อืม
เราก็ตกลงไปกันต่อ เพราะฉะนั้นนะครับเราบอกเขาชัดเจนไปเลยว่าเราไม่โอเคกับความสัมพันธ์แบบนี้
ได้ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เธอเห็นว่าเราสำคัญจริง ๆ แล้วพร้อมจะกลับมาดูแลความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังอะเมื่อนั้นก็ค่อยว่ากันว่าเรายังคงมองไปทิศทางเดียวกันไหมแต่ณเวลานี้ฉันขอถอนตัวออกมาก่อนเอาแบบนี้ก่อนดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะก็คือเนี่ยตอนเนี้ย unfollow เลยดีไหม
ก็ถ้ามันทำให้เราเดินหน้าง่ายขึ้นก็ทำครับ
เพราะ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะชัดเจนกับเราครับ เดี๋ยวเขาหาทางติดต่อเรามาเอง เขาจะพยายามทำทุกวิถีทาง
ใช่เพราะว่า
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อะไรกับเรา
ค่ะ
เขาก็จะหายไปเฉยๆครับ ซึ่งก็ไม่ต้องไปเสียดายครับ ยังไงความสัมพันธ์นี้มันก็จบ
ค่ะ
มันไม่มีอนาคตอยู่แล้ว การที่เราเดินออกมาจากจุดนี้ครับ ณ เวลานี้มันจะทำให้ทุกอย่างชัดเจนเร็วขึ้นครับว่ามันจะได้หรือมันจะไม่ได้
อืม
ลองทำตามนี้ดูครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไงค่อย
ได้ค่ะ
feedback กลับมา
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับสำหรับใครครับที่เจอสถานการณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องไปวิ่งตามเขา ต้องอยากที่จะไปเรียกร้องความสนใจจากเขา แล้วเขาก็ไม่สนใจเรา ตกอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยซ้ำไปซ้ำมา แล้วรู้สึกว่าอยากจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์คอร์ส Chase Me วิธีทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณเนี่ยช่วยคุณได้ครับคอร์สนี้จะทำให้คุณพลิกสถานการณ์จากคุณเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเขากลายเป็นว่าเขาเป็นฝ่ายมาวิ่งไล่ตามคุณ จากการที่เขาเห็นคุณค่าของคุณ และกลัวที่จะเสียคุณไป ถ้าใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับสำหรับใครนะครับที่อยากโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะ พบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งใครอยากโทรปรึกษาเรื่องความรักนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ